ครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตำบลสระกระโจมนะครับ อำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพามาดูเนื้อที่นะครับ2ไร่นะครับ2ไร่แบ่งเป็น2โฉนดนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ2โฉนดโฉนดละ1ไร่นะครับ โฉนดละ1ไร่นะครับ1โฉนดนะครับหน้ากว้าง10เมตรอีก1โฉนดหน้ากว้าง10เมตรนะครับลึกทั้งหมดนะครับเท่ากันนะครับลึกไป30เมตรนะครับ ตรงนี้ตั้งอยู่ริมถนนนะครับริมถนนเส้นสายหลักนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ครับตรงข้างหน้าผมเนี่ยนะครับตรงไปอีกประมาณสัก1กิโลนะครับก็จะถึงแยกสระกระโจมนะครับ แยกสระกระโจมนะครับซ้ายขวาเป็นความเจริญของ สระกระโจมนะครับเป็นตลาดเป็นปั๊มน้ำมันเป็น ตลาดโรงเกลือเป็นร้านค้าอะไรพวกนี้ครับอีกตรงไปประมาณสักแค่1กิโลเมตรเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้านะครับด้านหน้าที่ดินนะครับ ประปาก็ไม่ต้องห่วงครับบ้านอยู่ตรงนี้มีบ้านใกล้ๆแล้วนะครับตรงนี้บ้านมีแล้วนะครับ บ้านมีทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างมีหมดเลยนะครับ ความเจริญไม่ต้องกังวลแล้วนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังมีบ้าน มี ประชาชนล้อมรอบนะครับเนื้อที่อยู่ตรงนี้ตรงเสาเนี่ยเห็นไหมครับตรงเสาตรงนี้นะครับ ตรงเข้าไปนะครับคือหน้ากว้างมัน10เมตรแต่ละโฉนดนะครับ2โฉนดนะครับหน้ากว้างโฉนดละ10เมตรลึกเข้าไปก็ต้อง30เมตรแน่นอนนะครับ1โฉนดต่อ1ไร่นะครับตรงนี้ก็จะมาถึง ตรงนี้อีก1เขตนะครับ ตรงนี้อีก1เขต แล้วก็ ตรงนี้นะครับ1เขตนะครับ แล้วก็ไปตรงนี้อีก1เขตนะครับ ก็คือ ตรงนี้ขายยกนะครับ2โฉนดนะครับหน้ากว้าง20เมตรนะครับ2โฉนดหน้ากว้าง20เมตรนะครับ ลึกเข้าไปนะครับ30เมตรที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับตรงเข้าไปตรงนี้ที่ตรงนี้แปลงนี้ถนนโฉนดนี้จะเป็นหญ้านะครับไม่ได้เป็นข้าวส่วนแปลงซ้ายมือเนี่ยเป็นข้าวนะครับ มองชัดเจนนะครับ เส้นทางตรงนี้จะตรงไปอำเภอเลาขวัญนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับถ้าอยู่ตรงนี้ นะครับการเดินทางการทำธุรกรรมต่างๆก็เราก็จะอยู่ทางสระกระโจมแค่นี้เองนะครับทางเลาขวัญก็คงไม่ได้ไปแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปนะครับก็ไปอีกประมาณ20กิโลนะครับก็จะถึงอำเภอเลาขวัญนะครับ ตรงนี้แปลงด้านข้างเนี่ยเขาก็ทำเป็น หูช้างเข้ามาอย่างนี้แล้วนะครับ สามารถนำรถเข้ามาได้นะครับตรงนี้จะเป็นลำรางสาธารณะนะครับยังไงก็ต้องทำหูช้างเข้าที่ดินนะครับ แล้วก็น้ำท่านะครับ ดูจากสังเกตดูข้าวนะครับ ถ้าปลูกข้าวได้แบบนี้นะครับ ข้าวอ้วนแบบนี้นะครับ ผมคงต้องไม่ต้องอธิบายถึงเรื่องน้ำอะไรอีกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเห็นไหมครับเขาจะต่อเสาไฟจากถนนลงมาเข้าบ้านเขานะครับ นะครับ ต่อเข้าบ้านเขาแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็ต่อเข้าบ้านเราได้เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ทำค้าขายทำปั๊มน้ำปั๊มหลอดทำอะไรได้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ในราคานะครับ ผมลืมบอกไปเลยนะครับ ไร่ละ400,000 บาทนะครับ ไร่ละ400,000 บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้หน้าจอด้วยนะครับราคานะครับ ไร่ละแค่400,000 บาทนะครับริมถนนแบบนี้นะครับ ความเจริญแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนได้แล้วนะครับ ของดีของถูกนะครับแป๊ะดอนเจดีย์ รับประกันคุณภาพ รับประกัน ความคุ้มค่านะครับ อยู่ที่แป๊ะดอนเจดีย์นะครับ ผมตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ขายเอาอะไรมากนะครับ ขายเอาชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ 0660568444 นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ